ธูปเจ็ดสี จุดธูปคารวะเพิ่นอัญเชิญผ้าเพิ่นแล้วเงินค่ายสำหรับว่างพอพญานาค อย่าง 777 บาท วันพาน้อยให้คารวะผ้าเจ็ดสีถ้าอยู่เงื่อนผู้ใดปั๊บ ผู้นั้นสิปลอดภัย จะเสือโตไผโตมัน จะว่ามามื้อนี้กะเพิ่นนิมนต์มาเทศตามหลักล่ะพระนักเทศอยู่นี่เต็มหนึ่งนั่งอยู่นี่เต็มหนึ่ง เป็นหยังต้องไปเอาหลวงพ่อเสริมมา เพราะมันถึงเวลาวิญญาณอยู่นี่เบิดกรรมเบิดเวร อาตมาบ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นจังซี่ เขานิมนต์ไปใส่พระธาตุเชิงชุม พระอยู่หันเต็มหนึ่งมีแต่พระบิ๊กๆทั้งนั้น เดี๋ยวนี้พระตายบ่ได้เกิดหลายๆใหญ่ มันเว้าเล่นเด้อพระแห่งบาปกว่าคน เพราะกินข้าวเขาเด้ ถ้าพระบ่ท่านบ่ได้ พระธาตุเชิงชุมพระธุดงค์ตายอยู่เทิงภูพานลงมาเป็นแถวเลย มื้อนั้นตัวน้ำ12คู่ ใหญ่ บ่แม่นว่าสิหัวใดหัวเบาบ่แม่นแนวสิมาหาตัวเด้อ มันบ่ได้ม่วนในเรื่องเล่นกับวิญญาณเว้าดีก็ดีได้เว้าบ่ดีเขาเมียนเมาโลดนี่ที่สิว่าผีเขาย้านพระเด้อ เขาบ่ได้ย้านเด้ หลวงปู่เครื่อง วัดสากำแพง ยังนั่งเฝ้าหอระฆังอยู่เดียว เพราะหยังปลุกเสกพระหลายปลุกเสกพระหลายบ่ได้ระวังเด้อพระ ปลุกเสกพระเราขายตัวนี้อันตรายปลุกเสกแล้วให้นักรบไปป้องกันตัวนั้นได้ แต่ถ้าเอาไปขายรุ่นนั้นรุ่นนี้แล้วเต็มโต นั่งเฝ้าวัดจุโคอยู่ หลวงปู่แดงอยู่ กันทะลักคือกันย่างอ้อมวัดอยู่หันบ่ได้ออกไปใส่ พวกหมู่เฮาคือกันใหญ่ตายนี่ยังสิเข้าใจว่าสิได้เกิดง่าย กรรมกับแม่ กรรมกับผัวกรรมกับลูก กรรมผู้นี้ที่อยู่จัก100 ปีก็คือแต่ว่าจะมาไปเทศให้ อำเภอหนองพอกวัดโนนสูงเนี่ยลูกชายพระเจ้าใช้วรมันเนี่ยเป็นพันปีเลยในใหญ่บ่ได้เกิด พวกกษัตริย์แห่งบาปแห่งพอสั่งขาคน สั่งเอาไก่เอาเป็ดเอาหมูมากินพวกหมู่เฮาบาปหยังบาปกับผัว บาปกับลูก อ่าน ห่วงทองคำห่วงสินมีห่วงเบิดคู่แนวจองกรรมจองเวรตายนั่งเฝ้าอยู่หัน80 ปี90 ปีบ่ได้เกิดง่าย แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาตมาไปหาโปรดแต่พระตัว ฝ่ายธรรมยุทธ์คือกันนี่วัดทุ่มนางงาม เอ้ยปฏิบัติธรรมบอกเลขแม่นขนาด นั่งเฝ้าเจดีย์เจ้าโคคือกันแล้วทานเอ้ย พญานาคเฝ้าน้ำเด ไปงูจงอางออกมาต้อนรับตัวยกหัวใส่บอกโซ่เฟอร์แล่นตาเลือด <laughs> เขามาคารวะ นะ บ่ได้เกิด จังหวะ บ่เว้าดอกอีกองค์หนึ่งก็ยังบ่ทันได้ไป บิ๊กๆทั้งนั้นบ่ได้ไป หลวงปู่ศรียังถามผมอยู่ เดี๋ยวนี้เพิ่นสิให้นิมนต์เดี๋ยวเพิ่นสิโดนใจหลวงปู่ศรีเป็นหยังจึงป่วยตาย ไปสร้างวัดเจ้าป่าเจ้าเขาอยากได้กุศลนำบ่เฮ็ดบุญให้จักเทื่อ เขาก็เมียนเมาหลวงปู่ศรีไข่บ่เศร้าที่จนเพิ่นตาย นี่ถือว่า ผีเขาย่านพระได้เขาบ่ย่านเด้อทาน อ้าว เหมือนเว้าเล่นเด้ ให้สร้างบารมีเจ้าของไว้ศีลสมาธิดูๆว่าท่านน่ะบ่ได้เด้ เดี๋ยวสิว่าเป็นพระก็สิได้ไปสวรรค์เบิดได้บ่ไปเด้อีกองค์หนึ่งผมก็เว้าซื่อๆนั่นลูกศิษย์เพิ่นสิเอะอะโวยวาย บ่ปากไว้หันละ ไว้เว้าแต่ผู้เว้าซื่อๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้โปรดแต่พระ ใหญ่เอ้ยจังซี่ อาตมาบ่คิดว่าสิได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดสุวิทย์คุณกิติรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากร ต้องไปหาอาตมาโดยอัตโนมัติเพราะอะไรปลัดกระทรวงตายบนภูเขาจังหวัดน่านออกจากภูบ่ได้ อย่าสิเข้าใจว่าตายแล้วสิไปหาเลาะใส่กระไดเด้อใหญ่ บ่มีบุญบ่มีกุศลปั๊บเหตุบาปดูตายยืนสิปั๊บทางย่างจะได้แค่เสาสี่เสา มืดตึ๊บเจ้าสิบ่เห็นรถเห็นลากูอยู่ไสกูอยู่ไส นี่ สำหรับคนที่เฮ็ดบาป คนบ่กินบ่ทานคนกินคนทานแน่บ่สิก็ยังเดี๋ยวพอได้ไปหาลูกแน่ หน่อยๆนะ สิไปใช้บ่ได้เดี๋ยวบ่เสือลองตายเพิ่นก็ได้ <laughs> มันเว้าเล่นเด้ แต่ว่าปลัดกระทรวงตายทศวิทย์แล้วหลงไปวัดอาตมาเลย ไปเราไปนั่งคุยกันแล้วอธิษฐานว่าขอให้เขาพระวิหารจะได้เป็นมรดกโลกโอ้ยเหตุท่านก็หลวงพ่อดีละไปท่านน้ำ100,000ตามที่อธิษฐานไว้ ยังไม่ได้เป็นมรดกโลกคุยกันไปคุยกันมาแล้วหลวงพ่อขนาดผมเคยหูจักหลวงพ่อไปยังคุยหรอกคือบ่อยากไปใส่หนอ เป็นอย่างไรจ๊ะ มื่นหลวงพ่ออยู่บ่มื่นอยู่เดี๋ยวนี้จะไปเทศแล้วเดี๋ยว มื่นขน่อยมาอีก พอมื่นมาอีกย่ามแรงอาตมาสวดมนต์แล้วตรวจน้ำทุกวันต้องตรวจน้ำ4 กะละมังพอวิญญาณ12ล้านอยู่ในวัด4 กะละมังใหญ่ เป็นนาที อาตมาเลยขอบารมีเปิดให้ว่าเป็นเพราะอะไร รัฐมนตรีคนนี้จึงมา สิบ่มาจังไหนก็ปลัดกระทรวงตาย ออกจากผู้บ่ได้มีคนหนึ่งปลัดคนหนึ่งใกล้ชิดในหลวงเป็นผู้ ทำงานในหลวง ต้องให้หลวงพ่อเสริมผ้าเอิญจุดธูป74ดอก เทียนเก่า ประสันวิญญาณออกจากผู้บ่ได้ไปจุดดอกเดียวมันสิได้ แต่หลวงพ่อเสริมผ้าเอิญที่ละบ่16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดินแม่ธรณีผู้มีฤทธานุภาพเปิดทางให้ดวงวิญญาณปลัดซื่อนี่ซื่อนี่ย่อแผ่นดินข้าวเดียวใหญ่ข้าวเดียวบ่ถึงวี มาหอดเลย ตัวน้ำให้ซี่กระมังอยู่หั่น ฮะเจ้าว่าใหญ่ต่อไปนี่เตรียมโตกันเตรียมโตตาย นรกอเวจีเปิดขึ้นเบิดเลยใหญ่พวกติดคุกหนักๆนั่น สิเข้าสิงเลยว่ะ ผู้ใดบ่มีศีลมีธรรมกูฝ่ายกูถือเบิด จะเห็นบ้านเมืองมันผิดกันบ่ระวังแดงกับเหลืองกับขาวจะเห็นบ่ นั่น บ่เสือหมอลำซิ่งมากก็ได้มือแรกมันฆ่าก็ตายโลด ต่อไปนี่นั่นถ้าเงื่อนไหนบ่มีศีลมีธรรม พวกกับเมียฆ่าก็ตายเบิ่งข่าวแต่ละมือที่ มันหอดมือมันน่ะใหญ่ มันหอดมือต่อไปนี่คนสิเว้ากันบ่รู้เรื่องถ้าบุคคลนั้นบ่มีศีลมีธรรมบ่ได้ฝึกปฏิบัติธรรม ฆ่ากันลูกเดียว ฮะ เอาโตเฮารอดเด้อใหญ่เด้อ เอาโตเฮารอดจังไดเอาบุญดูๆนั่งซื่อๆก็เอาบุญ จะสิเข้าใจว่ามาวัด เฮ็ดหยังเถอะเดียวนี่นั่งซื่อๆส่งปากแล้วเนาะ เคี่ยวหมากฉันเคี่ยวหมากเอาบุญ เอาบุญก็เลิก พุทโธ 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 เฮ็ดอีหยังอย่าหมากเอาบุญ เอาหลานให้ได้เด้อมึงสิไปใส่ไปเก็บบักบวบก่อนอยู่หน้า ไปซะ ก็แต่หลาน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมันก็หลับคือกัน เฮ็ดหยังกวยหลานเอาบุญ บ่มีเวียกกวดเฮือนบัดนี้กวดเฮือนเอาบุญก็เด้อ พุทโธ พุทโธ ธัมโม สังโฆ แต่ว่าผู้เฒ่าบ่เฮ็ดดอกแนวนั้น อาตมาว่า แม่นกวดเฮือน บักภาคนั่นไปใส่กระบุงจักมา เฮือนซ่านให้กูละกวด เฒ่ามาว่าสิสบายก็บ่สบายของเออ เขาเอาบาป บ่ต้องเอาบาปอีหยังมาบ่มากกะสั่งมันกูพุทโธลูกเดียว คำมากราบพระแล้วนอนลงตายคักๆมื้อแลง พุทโธตาย ตาย ตื่นขึ้นมายังมื้อเช้าโอ้ยังอยู่มื้อแลงตายไหม นี่คนบ่ประมาท บ่มีเวียกวันนี้ได้เสียเมียนมาเอ้ยเอาบุญก็เด้อหกพะโลหยา เอาตังหน่อยมานั่งกึบอิติปิชูภะคะวะอะระหังชมงอชุ ได้ซ้ำกันได้ก็ผู้ไปวัดซ้ำ ผู้ไปวัดไปเว้าพื้นกันดอกมันจะเว้าพื้นพระ <laughs> เอาเมื่อยละเศร้าดอก
ขอความสุขจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอน้อมบูชาคุณครูบาอาจารย์ ที่มอบความรู้ มอบแสงสว่างทางปัญญา